ตระกูลผีเปรตมีบุญและมีฤทธิ์ หลอนๆก่อนนอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ำคืนนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยกับประสบการณ์ขนคีงลุก พูดถึงเรื่องผีเปรตทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ผีเปรตเกิดจากมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้กระทำเวรทำกรรมเอาไว้เมื่อตายไปแล้วต้องไปเป็นเปรตตามเวรตามกรรมที่ตนสร้างเอาไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ผีเปรตที่เราจะกล่าวถึงนี้ก็คือผีเปรตที่มีบุญและมีฤทธิ์ กล่าวคือเมื่อมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ทำความดีและความชั่วอย่างละครึ่ง เมื่อตายไปแล้วต้องไปชดใช้เวรชดใช้กรรมทุกทรมาน และในทางกลับกันก็จะได้เสวยสุขไปด้วยเนื่องจากได้ทำความดีตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เหมือนกัน ซึ่งเราจะแบ่งผีเปรตนี้ออกเป็นสองตระกูล 1. มหิทธิกาเปรตเป็นเปรตที่มีฤทธิ์มากและมีรูปงามเหมือนเทวดาแต่อดอยากหิวโหยตลอดเวลา เมื่อเจอของสกปรกก็จะดูดกินเป็นอาหาร กรรมคือตอนที่เป็นมนุษย์เคยบวชเรียนและพยายามรักษาศีลจึงมีรูปงาม แต่เกียจคร้านต่อการบำเพ็ญธรรม จิตใจจึงเต็มไปด้วยความโลภโกรธหลง 2. เวมานิกเปรตเป็นเปรตที่มีวิมานคล้ายเทวดาแต่จะเสวยสุขได้เฉพาะกลางวันพอกลางคืนก็จะเสวยทุกข์ กรรมคือเมื่อเป็นมนุษย์มีศรัทธาทำบุญกุศลไว้มากแต่ไม่รักษาศีลให้บริสุทธิ์ และยังมีผีเปรตอีกหลายๆตระกูล ตอนยังเป็นมนุษย์ได้สร้างเวรสร้างกรรมเอาไว้ต่างกรรมต่างวาระ และสุดท้ายนี้ประสบการณ์ขนคีงลุกขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านหมั่นทำแต่ความดีละเว้นความชั่วทุกประการ